สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับแนมอีกแล้วนะคะ ในช่อง ซีแนมสองสี่ห้า เนาะ วันนี้จะเป็น random นะคะเนาะ วันนี้เราจะใช้ไพ่รักทาโร่นะ เราจะมาดูกันว่า คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันไหมนะเนาะ เราจะได้ลงเอยกันไหมนะคะ คุณกับเขาคนนั้นน่ะ จะได้ลงเอยกันหรือเปล่า อ่ะ จะมาดูสิ ไม่ได้เปิดไพ่รักนานแล้วเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ คิดถึงเหมือนกันนะเนาะ อ่ะ คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันไหม เราจะเปิดสักแปดใบก่อนเหมือนเดิมนะคะ อืม เราจะได้ลงเอยกันหรือเปล่า โอเค คุณและเขาจะได้ลงเอยกันไหม อ่ะ จริงๆแล้วคุณและเขาน่าจะเคยมีการผิดหวังในเรื่องความรักมาก่อน หรือคุณสองคนเนี่ยแหละ ที่เคยหันหลังให้กันมาก่อน ก่อนหน้านี้เนาะ มันมีความผิดหวังอยู่ตรงนี้ เออ คุณอาจจะเคยเลิกลากันไปก่อน อาจจะแบบก่อนหน้านี้นะคะ เคยมีการเลิกลากันไป เคยมีการเบรกหยุดความสัมพันธ์ไป แล้วอยู่ดีๆก็เหมือนได้กลับมา เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ อืม มันจะมีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันจะมีคนบางคนแหละ ที่อาจจะอีโก้ไม่ยอมพูดเนี่ย ไม่ยอมพูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการ อีกคนก็อะอาจจะอยากพูดเนาะ อืม มันมีการอีโก้กันอยู่ แต่ว่าในช่วงเวลาที่ห่างกันไปเนี่ย มันทำให้รู้นะว่า เราอะสำคัญกับเขาขนาดไหน หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ เป็นเขาหรือคุณก็ได้เนาะ อืม หรืออาจจะคุณทั้งคู่ที่รู้แล้วว่าเหมือนแบบ เออ เราอะรู้สึกว่าคนคนนี้สำคัญมากนะ ไปไหนจากกันไม่ได้นะ อะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีมันอาจจะมีการเหมือนแบบ อะ ต่างคนต่างไปมีชีวิตของตัวเองแล้วนะ อะไรแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือมันอาจจะมีใครบางคนที่ เอ่อ อาจจะกลัวว่า เฮ้ย ถ้าคนคนนี้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งอะ เขาจะมาทำร้ายฉันหรือเปล่านะ อะไรหรือเปล่านะ แต่อีกคนน่ะ ก็จะพยายาม พยายามที่จะเข้าหาเนาะ พยายามที่จะเอาชนะใจและปลูกต้นไม้ ปลูกต้นรักขึ้นมาใหม่เนาะ อืม คู่เนี้ยมีความขัดแย้งแล้วก็มีความเหมือนย้อนแย้งกันมากๆเลยนะ เออ เพราะว่าเมื่อกี้เนาะอย่างเงี้ย อีกคนนึงพูด อีกคนไม่พูด อีกคนนึงอยากจะง้อ อีกคนนึงก็แบบกลัวว่าเดี๋ยวเออจะเจ็บ จะช้ำใจ ก็เลยอะ ไม่อยากที่จะแบบเออ มีและไม่อยากที่จะให้มารักและแบบกลัวอะไรประมาณเนี้ย อืม เนาะ แล้วก็มันก่อนหน้านี้อาจจะมีคนบางคนที่ไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่ ทำเป็นเหมือนทีเล่นทีจริงกับคุณอะไรกับคุณ แต่จริงๆอะ คือในใจมั่นคงกับคุณนะ รักแค่คุณอะไรแค่คุณ ถึงแม้อาจจะทำดูเหมือนแบบ เอ้ย ไปสนใจคนที่สวยกว่า หล่อกว่า แบบแอบมองคนนั้นคนนี้ แต่จริงๆอะ ในใจคือมีแค่คุณน่ะ ในใจคือแบบอยากรู้ว่าคุณจะมีปฏิกิริยายังไง คุณจะงอ เอ้ย คุณจะหึงไหมอะไรไหมด้วยนะ อืม เนาะ อืม แล้วก็คนคนนี้เป็นอะไรที่เหมือนแบบ กลัวนะที่จะสูญเสียคุณไป กลัวว่าคุณจะไปเจอใครที่ดีกว่า จะไปเจอคนที่ดีกว่า แล้วก็ไปรักกับเขา แล้วก็มีความสุขกว่า อืม เพราะฉะนั้นน่ะ มันจะกลายเป็นว่ามีการง้อกันเกิดขึ้น และได้กลับมาเหมือนเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เนาะ เออ จากที่ตอนแรกไม่สนใจกัน ไม่อะไรกันเนี่ย จะแบบเข้ามาช่วยเหลือมาซัพพอร์ตความรู้สึก เพราะว่าเหมือนตอนที่ห่างหายกันไปก่อนหน้าเนี้ย มันได้เรียนรู้แล้วล่ะว่า เฮ้ย การไม่มีกันและกันน่ะมันแย่กว่ากันแค่ไหน อะไรกว่ากันแค่ไหนเนาะ เนี่ย อืม ไม่ต้องการที่จะเสียกันและกันไปอะ เป็นอะไรที่แบบว่าเครียด อืม ก่อนหน้านี้อาจจะมีการทะเลาะกัน อีโก้กัน แล้วก็แบบ เอาแต่สองเนาะ เออ แบบไม่ยอมคุยกัน ไม่ยอมอะไรกัน แต่หลังจากเนี้ย จะไม่แล้ว จะเป็นอะไรที่เหมือนอะ จะมีการเริ่มต้นใหม่นะ เกิดขึ้น แต่ว่ามันอาจจะมีใครอีกคนนึงอะที่กลัวอยู่นะ กลัวในการที่จะไปต่อ คือเหมือนอีกคนน่ะอยากไปต่อมากๆ แต่อีกคนกลัว เออ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยอะ ตอนเนี้ย อะ แล้ว มันจะลงเอยยังไงล่ะเนี่ยเนาะ อืม เรามาดูซิ แล้วเรื่องของคุณกับเขาเนี่ยมันจะลงเอยยังไง อืม สรุปแล้วจะลงเอยยังไง คือจะลงเอยแบบนี้เหรอ อะ ลงเอยแบบไหน อะ ดูซิ อืม มันก็จะมีการประคับประคองกันไปแบบนี้นะ มีการปกป้อง มีการดูแลกัน เนาะ ประคับประคองกันไปแบบเนี้ย เออ อะ แล้วยังไง อืม แล้วความจริงทุกอย่างมันจะถูกเปิดเผยด้วยนะ รวมถึงอาจจะเป็นความจริงจากใจของเขา คำพูด ความรู้สึกที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เนาะ อืม เหมือนเขาจะพูดกับความจริง กับคุณมากขึ้น ความรู้สึกที่แท้จริงของเขาให้คุณรับรู้มากขึ้น อา แล้วมันก็จะเกิดความเชื่อใจกันมากขึ้นนะในความสัมพันธ์เนี้ย อืม จะมีความเชื่อใจกันเกิดขึ้น อะไรกันเกิดขึ้น หรือต่างคนต่างก็ยังคงแบบ ก็ยังเชื่อว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังได้ไปต่อ หรือเชื่อว่า เออ เราสองคนก็เป็นของกันและกันน่ะ อืม เนี่ย มันจะมีความกล้าในการไปต่อ จริงๆอะความสัมพันธ์นี้มีอุปสรรคนะ มีขวากหนาม ต่างคนต่างก็รู้แหละ แต่ก็ไปต่อ ไปต่ออยู่ดี อืม ไม่รู้ว่ามีปัญหาอุปสรรคเรื่องอะไรนะ อืม อืม แล้วก็มีการโอบกอด เหมือนแบบคุณจะรู้สึกอบอุ่นในความสัมพันธ์เนี้ย ต่างคนต่างอยากจะโอบกอดกันและกัน ดูแลกันและกันไปเนาะ ประคับประคองกันและกันไปในความสัมพันธ์นี้ อืม แล้วมันจะมีการเหมือนเป็นอิสระจากบางสิ่งบางอย่างเนาะ หลุดพ้นจาก คือเหมือนตอนแรกอาจจะมีอุปสรรคใช่ไหม สุดท้ายมันจะหลุดพ้น สุดท้ายมันจะเป็นอิสระจากอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขานะ มันจะเป็นอะไรที่สบายอกสบายใจมากๆเลย เออ มีความสบายอกสบายใจอยู่ตรงนี้เนาะ อืม แล้วยังไงอีก เนี่ย มันมีความแบบ มีความสุขอะเกิดขึ้นน่ะตรงเนี้ย จากก่อนหน้าเนี้ย มันอาจจะเป็นอะไรที่อึมครึมก็ได้นะความสัมพันธ์น่ะ เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย มันดูไปต่อกันยาก หรือแบบมันดูแต่มีพลังงานไม่ดีเต็มไปหมดเลย แต่สุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะ อะ เป็นพลังงานดีๆ ได้เจออะไรดีๆเนาะ อืม อืม แล้วยังไงอีก เนี่ยมันจะมีการยกโทษให้กันและกันเกิดขึ้นเนาะ แสดงว่าอาจจะมีประเด็นกันอยู่ หรือห่างกันไป หรืออาจจะแบบ อะ ตอนนี้ทะเลาะกันก็ได้ แต่เดี๋ยวมันจะมีการให้อภัยกัน หรือถ้าอยู่ด้วยกัน แต่ยังมีอะไรที่แบบเหมือนติดค้างในใจ ประเด็นปัญหาอะไรเดิมๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมีการได้รับการให้อภัยกันเกิดขึ้น อืม อา แล้วยังไงอีก อืม เนี่ย บางทีอะ มันอาจจะมีการพยายามควบคุมกันและกันเกิดขึ้นเนาะ เออ หรือไม่สถานการณ์น่ะ มันจะเป็นไปอย่างเหมือนแบบ เหมือนโชคชะตามันยังนำพาให้คุณสองคนน่ะ ได้มาอยู่ด้วยกัน อืม เนาะ ได้มาอยู่ด้วยกัน ได้มารักกัน เหมือนเรื่องของคุณมันยังไม่จบลงแค่เนี้ย เนี่ยเห็นเปล่า มันยังมีด้ายแดงอะไรแบบ คล้องใจกันอยู่เลย เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับพวกคุณนะ พวกคุณจะสามารถเอาชนะมันได้ค่ะ ไม่ว่ามันจะใหญ่ มันจะหนัก มันจะหนาแค่ไหน ก็จะเอาชนะได้หมดเลย อืม อืม เนี่ยมันจะมีการรับรู้ว่า เออ สิ่งที่การกระทำที่ทำกันก่อนหน้าเนี้ย จะดีหรือไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมีผลสะท้อนกลับมาเสนอ มอเนาะ ทำให้เหมือนอาจจะมีการทำดีต่อกันและกันมากขึ้นด้วยในอนาคตนะ แสดงออกให้กันแบบดีๆอะมากขึ้น นี่ แล้วก็จะมีอะไรที่เหมือนแฟร์ๆเนาะ อืม ทั้งคุณและเขา ถ้าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบ หรือแบบ เฮ้ย เขาไม่แฟร์กับคุณเลย แต่ผลสุดท้ายแล้วอะ ความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะได้รับความยุติธรรม ได้รับอะไรที่มันสมควร คุณค่าคู่ควรกับคุณนะ อืม อืม เนี่ย แล้วเหมือนอะไรก็ตามอะที่แบบ เฮ้ย มันไม่ใช่ อะไรก็ตามที่มันไม่โอเค มันก็จะมีการถูกตัดออกไปเนาะ สิ่งไม่ดีต่างๆ อะไรเงี้ย เออ มีการตัดออกไป ความสัมพันธ์เป็นอะไรที่มันดูเข้าที่เข้าทาง และดูมีความสุขกันมากขึ้นน่ะ อืม อืม แล้วมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยนะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ ต่างคนต่างก็แบบ เฮ้ย อยากมาเรียนรู้กันและกันใหม่ ต่างคนต่างก็แบบ อะ เหมือนเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์เนี้ย อืม มันมีการเรียนรู้กันใหม่เกิดขึ้นนะ เหมือนแบบ เหมือนเราจีบกันใหม่ๆ เหมือนเรารักกันใหม่ๆเลยนะ อืม อืม เนี่ยจริงๆคุณสองคนน่ะเป็นคู่กันเห็นเปล่า ถึงแม้จะมีความแตกต่างกันเหมือนคนละขั้วนะ แต่ก็เป็นคู่กัน สุดท้ายแล้วก็จะได้ลงเอยกันนะคุณและเขาอะ มองว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลปกป้องอยู่ด้วยนะ เออ ไม่ไปไหนหรอก อืม เนี่ย ถึงคุณจะหนีไปจากมันหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ อืม คือคุณน่ะกับเขาจะสามารถหลุดพ้นออกจากปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ได้แหละ แล้วความสัมพันธ์ก็จะเป็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่ดีขึ้น มีความสุขขึ้น อะไรขึ้น รักกันขึ้นมากกว่าเดิม เราก็จะสามารถหลุดออกจากปัญหาต่างๆที่มันรุมเร้าในความสัมพันธ์เนี่ยได้ด้วย เออ เนาะ อืม อ่ะ เราใช้ไพ่จิ๋วอีกอันนะ อีกสำรับหนึ่งสิ ว้าว เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆด้วย มองไปข้างหน้าแล้วก็ไปกันต่อนะ ในความสัมพันธ์เนี้ย มันยังไปกันต่อกันยาวๆเลย ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้หรอก เนี่ย เพราะว่าต่างคนต่างก็เป็นคนสำคัญของกันและกัน คุณก็เป็นคนที่สำคัญสำหรับเขามากๆเลยนะ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เขาให้ความสำคัญอะมากๆเลย อืม อืม เนี่ยเขามองคุณในจุดที่ดีด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะ มองเป็นคนที่เลอค่า มีค่ามากมายมหาศาลสำหรับเขาเลยทีเดียว เนี่ย ไปต่อด้วยกันยาวๆ เห็นเปล่า ไม่ได้จบกันแค่เนี้ย แล้วมองอนาคตไปต่อด้วยกันด้วยอะ เออ ไม่ได้จบกันแค่นี้นะ แล้วยังไงต่ออีก เนี่ย ต่อไปอะ ความสัมพันธ์จะเป็นอะไรที่แบบชิลๆ สบายๆ เนาะ ไม่เคร่งเครียดแล้ว ชิลๆ ชิลๆ นะ อืม เนี่ย มีความสุขเกิดขึ้นด้วยดูสิ Great Happiness ความสุขเกิดขึ้นแน่นอนในความสัมพันธ์นี้ เนาะ ลงเอยด้วยความสุขแน่นอน อืม เนี่ย คือมันเกิดจากการที่เขาคิดมาดีแล้ว หรือคุณคิดกันมาดีแล้วแล้วแหละ แล้วก็เปลี่ยนแปลง อาจจะเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองด้วยกันทั้งคู่เนาะ อืม เป็นอะไรที่มันดีขึ้นน่ะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น เออ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันดีขึ้น มั่นคงขึ้น แข็งแรงขึ้น แล้วไปกันต่อยาวๆ อืม เนี่ย มันจะมีการเริ่มต้นใหม่กันเกิดขึ้นจริงๆด้วย ความสัมพันธ์เนี่ยไม่จบ ไม่จบยังไงก็ไม่จบ เราไปต่อด้วยกันยาวๆเนาะ คือจริงๆอะคลิปเราไม่ได้เป็นหัวข้อว่ามันจะจบไหมความสัมพันธ์นี้ แต่เป็นอารมณ์ว่าจะลงเอยยังไง ก็คือต่อให้มีปัญหายังไงอะ คุณกับเขาก็ยังไม่จบกันแน่นอน ก็ไม่จบกันก็ไปต่อด้วยกันยาวๆเนาะ อ่ะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้างในเวลานี้ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณ ในเวลานี้ อย่าหมกมุ่นมากเกินไป บางทีอะคุณอาจจะคิดเอาแต่คิดเรื่องลบๆ หรือเอาแต่คิดถึงสิ่งที่มันแย่ๆที่เกิดขึ้นหรือเปล่า เขาบอกอย่าหมกมุ่นมากเกินไปนะ ปล่อยมันไปเนาะ อืม อย่าไปเครียด อย่าไปคิดถึงมัน ความผิดพลาดนี้จะนำความโชคดีมาให้เห็นปะ สิ่งที่ผิดพลาดหรือสิ่งที่มีคอนฟลิกต์กันความขัดแย้งกันในตอนเนี้ย จะนำความโชคดีกลับมาให้ทีหลังนะ มองว่าความสัมพันธ์มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นที่แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย เพราะมันมีการตกตัดแต่งความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ด้วยเนาะ ไพ่ก่อนหน้านี้ที่ออกมา อย่ายึดติดกับสิ่งนี้มากเกินไปเห็นปะ คุณอาจจะยึดติดกับความเศร้านะ ความเศร้า ความผิดพลาด หมกมุ่นไม่เอานะ ให้คุณหลุดออกมาจากจุดนั้นเนาะ เออ แล้วเริ่มต้นใหม่นะคะนะ อย่ากลัวไปล่วงหน้าเนี่ย คุณอาจจะแพนิคด้วยว่า เฮ้ย มันจะเกิดขึ้นอีกไหม อะไรอีกไหม แล้วมันจะเป็นนู่นนี่นั่นไหม ไม่นะ อย่าคิดอย่างนั้นเนาะ ปล่อย ปล่อยวางนะคะ เนาะ เพราะจริงๆแล้วอะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มีอะไรน่ากลัวนะ เปิดออกมาแล้วดู เฮ้ย ไพ่ดีหมดทุกอันเลย เออ แล้วคุณกับเขาก็ยังได้ไปต่อแถมมีการเปลี่ยนแปลงด้วย คือมองว่าอาจจะทั้งคุณทั้งเขาอะที่แบบเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นอย่ากลัว อย่าหมกมุ่น อย่าแพนิคเกินไปนะ อืม เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ อ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย